พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชฐานะอัครศาสนูปถัมภก ผู้ทนุบำรุงและทรงบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลในการศาสนา ทรงพระศรัทธาทรงประกอบโยนิโสมนสิกา ในถ้อยคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของหลักธรรมอันทรงคุณค่า เป็นประโยชน์ต่อการประพฤติปฏิบัติ ในการดำรงชีวิตให้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ สิ้นทุกข์ อันเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงที่พึงจะได้รับจากหลักธรรมคำสอน อันเป็นหลักแห่งสัจธรรม คือความจริงเกี่ยวกับชีวิต เกื้อกูลต่อทุกสรรพสิ่ง ทุกชาติ ทุกภาษา ทุกเพศ และทุกวัย เนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชา พ.ศ. 2567 จึงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงหลักคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศขึ้นเป็นปฐมเทศนา อันยังให้เป็นไปแล้วไม่มีผู้ใดจะคัดค้านได้เลย คือพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพในโอกาสนี้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ